ตามตำนานประวัติความเป็นมาของประเพณีลอยกระทงตั้งแต่ต้นกำเนิดแห่งความเชื่อตามตำนานพระพุทธเจ้าสร้างบารมีเมื่อครั้งปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าครั้งแรกมีปริศนาธรรมดังนี้ 1. แม่กาเผือกหมายความว่าธรรมชาติแท้ๆดั้งเดิมของสรรพสิ่งเป็นมวลสารเนื้อเดียววัตถุธรรมชาติดั้งเดิมได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม 2. ไข่5ฟองหมายความว่าขันธ์ห้าที่เป็นชีวิตหรือตัวตนประกอบไปด้วยกายและจิตหรือรูปกับนามเรารวมเรียกว่าเบญจขันธ์หรืออุปาทานขันธ์ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนเกิดจากธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติ 3. ไข่ไหลมาตามลำน้ำหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติตามผลของเหตุและปัจจัยเรียกว่าไตรลักษณ์เป็นอาการเปลี่ยนแปลงประจำนามรูปเบญจขันธ์เป็นไปตามเกณฑ์3อย่างได้แก่อนิจจาทุกขตาและอนัตตา 4. ฟักออกมาเป็นคนหมายความว่าตัวแท้ๆของขันธ์ห้าเป็นธาตุแท้ของธรรมชาติแต่เนื่องจากถูกอวิชชาคือความไม่รู้เข้ามาครอบงำจึงรู้สึกว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นเขา 5. ไม่รู้จักมารดาที่แท้ของตนหมายความว่าการไม่รู้จักสภาวะธรรมแท้ๆที่ทำให้ตนเกิดมารู้แต่ผู้เลี้ยงดูให้อาทรให้ที่อยู่อาศัยป้องกันภัยเท่านั้นเอง 6. มารดาที่แท้จริงของตนหมายความว่าหมายถึงธรรมชาติคือการเจริญวิปัสสนาแล้วเกิดความรู้แจ้งคือเห็นปฏิจจสมุปบาทเป็นการอาศัยกันและกันเกิดขึ้นมาทั้ง12ประการได้แก่เพราะมีอวิชชาจึงมีสังขารจึงมีวิญญาณจึงมีนามรูปจึงมีสลายตนะจึงมีผัสสะจึงมีเวทนาจึงมีตัณหาจึงมีอุปาทานจึงมีภพจึงมีชาติแล้วจึงมีชรามรณะตามมา 7. แม่น้ำหมายถึงกระแสของอายตนะภายในและภายนอกมากระทบกันกล่าวคือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้สัมผัสรู้รสกายรับรู้การสัมผัสอ่อนแข็งและใจรับรู้อารมณ์ต่างๆ 8. ด้ายดิบหมายถึงศีลการฝึกกายวาจาให้มีระเบียบวินัยและความเป็นผู้มีระยะผู้ดีศีลเป็นกรอบกำหนดควบคุมพฤติกรรมไม่ให้ล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น 9. ไม้ไม้หมายถึงสมาธิการทำใจให้สงบโดยการข่มกิเลสและอกุศลธรรมไว้ได้มี3อย่าง 0. ยตะสมาธิคือการข่มใจสงบกิเลสจากอกุศลธรรมไว้ได้เพราะความเข้าใจรูปนามโดยเป็นความว่างเปล่าจากตัวตน 2. อนิมิตตสมาธิความสงบใจข่มกิเลสและอกุศลธรรมไว้ได้เพราะเห็นความไม่แน่นอนแห่งเบญจขันธ์ 3. อัปปนิหิตสมาธิก็คือความสงบข่มกิเลสและอกุศลไว้ได้เพราะพิจารณาเห็นทุกข์ข้อ 10 เทียนหมายถึงปัญญาการอบรมให้เกิดความฉลาดในกฎของธรรมชาติตลอดจนสภาพแวดล้อมและความเฉลียวฉลาดในการรักษาตนให้อยู่รอดปลอดภัยนั่นเองนี่คือปริศนาธรรมของการลอยกระทงของการทำกระทงและความหมายที่เป็นปริศนาทั้งหลายที่พึงมี